เหมียวทำไรวันนี้เหมียวจะพาทำห่อหมกทะเลค่ะวัตถุดิบของเหมียวก็มีตามนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมเนื้อห่อหมกกันก่อนเลยค่ะใส่เนื้อปลาบดหรือเนื้อปลาขูดลงไปห้าร้อยกรัมตามด้วยไข่ไก่สองฟองพริกแกงเผ็ดสองช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะปลาหนึ่งช้อนโต๊ะหลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยค่ะถ้าไม่อยากคนสามารถเอาไปเข้าเครื่องปั่นได้นะคะพอทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็ค่อยๆเติมกะทิลงไปได้เลยค่ะกะทิเหมียวจะใช้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะค่อยๆเติมแล้วคนไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เนื้อปลาของเราเหลวเกินไปค่ะกะทิที่เหมียวใช้ในวันนี้จะเป็นกะทิกล่องนะคะคนมาสักพักจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วได้ระดับความเหลวตามที่เหมียวต้องการแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะนี่จะเป็นขั้นตอนของกะทิราดหน้านะคะหัวกะทิแปดสิบกรัมถึงหนึ่งร้อยกรัมแป้งข้าวเจ้าละลายน้ำหนึ่งช้อนโต๊ะคนทุกอย่างให้เข้ากันอย่าให้เหนียวมากเกินไปนะคะกะทิราดหน้าของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำห่อหมกกันเลยค่ะวางใบตองลงในกระทะสองใบนะคะตามด้วยผักกะหล่ำซอยใบโหระพาก็ตักเนื้อห่อหมกที่เราปรุงไว้ลงไปได้เลยค่ะแต่งหน้าห่อหมกให้น่ากินด้วยกุ้งและปลาหมึกค่ะปิดฝาแล้วอบต่อ เจ็ดถึงสิบ นาทีได้เลยค่ะครบเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาราดกะทิเพิ่มแต่งหน้าห่อหมกด้วยพริกชี้ฟ้าซอยโหระพาอีกสักนิดแล้วก็ปิดฝาอบต่ออีกหนึ่งนาทีพอครบหนึ่งนาทีก็เปิดฝาได้เลยค่ะตรงนี้ก็เสร็จแล้วค่ะพริกน้ำปลาฉ่ำๆราดบนห่อหมกฟินสุดๆเลยค่ะ
ห่อหมกทะเลของเหมียวก็เสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เหมียวด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย